และลำดับต่อไปนี้ จะเป็นเวลามงคลชีวิตของทุกท่านที่ได้มาทำบุญในวันนี้ จะได้สดับฟังฟังพระธรรมเทศนา โดยท่านพระมหาสุศักดิ์ ชุติวันโนเป็นองค์แสดงธรรม ขอทุกท่านได้โปรดตั้งจิตเป็นสมาธิ รับฟังพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นมงคลชีวิตของทุกท่านสืบไป ลัมมาจะโลกาธิปติสหปติกะอัญชลีอันทิวลังอายาจทา สันติทัสตาปรชะคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิทะภิกขเวอริยสาวโก สติมาโหติปรเมนะ สติเนปะเกนะสมานาคโต จิระกตัมปิจิรภาสิตัมปิสริตาอนุสริตา อิทังวุจติภิกขเวสติพลันติอีณบัดนี้จักได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่อง ประดับปัญญาบารมีของ บรรดาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ที่ได้มีจิตศรัทธา มาบำเพ็ญกุศลพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้ เนื่องด้วยวันนี้ เป็นวันพระ ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นวันพระหรือวันธรรมสวนะขึ้นแปดค่ำเดือนสิบเอ็ด นับจากนี้ไปอีกเจ็ดวัน ก็จะถึงวันออกพรรษา นะ เพราะนั้นเข้าพรรษามาแล้วได้ สองเดือนเกือบสามเดือนแล้วนะครับ อีกเจ็ดวันก็จะถึงวันออกพรรษาเพราะนั้น ในวันนี้ก็เป็นธรรมเนียมของวัดใหญ่อินทาราม ที่ในระหว่างที่ ภิกษุสงฆ์กำลังทำภัตกิจก็คือฉันภัตตาหารของบรรดาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ก็ จะได้มีตัวแทนของคณะสงฆ์หนึ่งรูปมา บรรยายธรรมหรือมาแสดงธรรม ในระหว่างที่ พระสงฆ์กำลังทำภัตกิจ ในวันนี้ก็ ยังไม่ถึงคิวนะลัดคิวมานะ บังเอิญว่า พระอาจารย์ มนัสก็ไม่อยู่นะ พระอาจารย์มหาชัยณรงค์ ก็ไปอบรมเพิ่งจะกลับมาเมื่อเมื่อคืนก็เลย ขอ อ่าเรียกว่าไปอบรมมาค่อนข้างจะ เข้มข้นหน่อยก็เลย ขอพักผ่อน นะ เพื่อรักษาสุขภาพนะเพราะนั้นในวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพบกับ บรรดาญาติโยมอีกครั้งหนึ่ง ปกติก็จะมี เรียกว่ามีคิว ประมาณหนึ่งเดือนจะพบกันหนึ่งครั้งนะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง นะ ก็จะได้นำธรรมะเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่า ก็ ธรรมะไม่ว่าเล็กไม่ว่าน้อยก็สำคัญทั้งนั้น ในวันนี้บนศาลามหาราชแห่งนี้ ก็ประกอบไปด้วย เรียกว่า สามประสาน ทำไมเรียกว่าสามประสาน สามประสานก็คือ บวรนะบวรก็คือบ้าน บ้านก็คือบรรดาญาติโยมเนี่ยเป็นตัวแทนของบ้านนะ แล้วก็วอแหวนก็คือวัด วัดเป็นสถานที่ให้ญาติโยมทั้งหลายได้มาทำบุญกัน สามรอเรือก็คือ โรงเรียน หรือว่านักเรียนที่มาในวันนี้นะ นักเรียนที่มาในวันนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีนะ เวลา เรามีผู้นำนะเมื่อเช้านี้ ได้ยินท่านป่าไม้ท่านบอกว่าใครที่จะมาเป็นอาสาสมัคร นำบูชาพระรัตนตรัยหรือว่านำถวายข้าวพระพุทธอะไรเนี่ย นะ บอกได้เพราะนั้น การที่เราจะมาทำอะไรก็แล้วแต่การถวายทานอันนั้น การรักษาศีลรับศีลให้พระได้ยินนะ ไม่ใช่ว่าว่า ขมุบขมิบขมุบขมิบพระไม่รู้ว่าอะไรนะ พระฟังไม่รู้ว่าโยมว่าอะไรเพราะนั้น ในสมัยพุทธกาลเนี่ย ใครที่จะ ทำบุญตั้งความปรารถนานี่เขาจะพูดออกมาให้ได้ยินเลยนะ พูดออกมาให้ได้ยินเลยเพราะนั้น เวลาเราจะสมาทานศีลจะรับศีลจะอาราธนากล่าวคำอะไรก็แล้วแต่ ต้องให้ได้ยินฟังชัดนะ อ่า เพราะนั้น เอาถ้า จะดีก็ นั่ง หลับตาเลยนะนักเรียนนะเพื่อเป็นการปิด นะปิดอะไรปิดทางที่กิเลสมันจะเกิด แล้วก็ตั้งใจฟังนะ บอกฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา นี่ก็เป็น เรื่องที่ดีเพราะว่าสามประสานมาพร้อมกันนี่ บวรนี่แปลว่าประเสริฐเพราะนั้น ก็ทำให้เกิดเรื่องที่ดี อย่างเช่นวันนี้เราได้มาทำบุญ นะ ธรรมะหัวข้อธรรมะที่ยกไว้ เป็นนิเขปบท ในเบื้องต้นนั้นก็คือ อิทัปภิกขเว อริยสาวโกสติเนสติมา เป็นต้น นะ ซึ่งก็ แปลใจความง่ายๆสั้นๆรวมแล้วว่า สติมาปัญญาเกิด นะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องสติมาปัญญาเกิด ทำไมจึงพูดเช่นนั้นนะ บางคนหรือว่ามีนักวิจัยเนี่ยไปทำวิจัยบอกว่า คนไทยเราเนี่ยเป็นชาวพุทธ แต่ปฏิบัติธรรมกัน มากน้อยแค่ไหน เขาบอกว่าปฏิบัติธรรมกันน้อยมากนะ น้อยมากแต่ความจริงแล้ว ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมน้อยมากเพราะว่าเขาถามไม่ตรงประเด็น นะไม่ตรงประเด็นก็คือแล้วก็เข้าใจคำว่าปฏิบัติธรรม คลาดเคลื่อนนะ การปฏิบัติธรรมนั้น ถ้าเป็นเรื่องของพระนี่ เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของไตรสิกขา เรื่องของศีลสมาธิและปัญญานะ ศีลสมาธิปัญญา ว่าด้วยการรักษาศีลว่าด้วยการ เจริญสมาธิ เพื่อให้เกิดปัญญาอันนี้เป็นเรื่องเรื่องของพระเน้นที่พระพระจะเน้นไตรสิกขาแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของโยม เขาให้เน้นทานศีลภาวนา ทานศีลภาวนาเพราะนั้นในวันนี้ ญาติโยมทุกท่าน ได้ทำแล้วนะ ทำแล้วทั้งทานทั้งศีล นะเพราะนั้น จะบอกว่า ปฏิบัติธรรมน้อยใช่ไหม การปฏิบัติธรรมนั้น ญาติโยมทุกท่านที่ทำอยู่ปฏิบัติอยู่ ก็เริ่มตั้งแต่เพราะนั้นเริ่มตั้งแต่การให้ทานเนี่ยเป็นถือเป็นการปฏิบัติธรรมด้วย นะ ในส่วนของญาติโยมทั้งหลาย ปฏิบัติธรรมอย่างไร ทานศีลภาวนานะ ทานก็คือตื่นเช้ามาโยมหลายท่าน ที่มาณที่เนี้ย ถวายทานก่อนแล้วก็คือใส่บาตรแล้วตั้งแต่เช้า นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรเนี่ย ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมด้วยเพราะว่า เราทำด้วยการ มีสติ นะมีสติ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีสตินะถือเป็นการปฏิบัติธรรม แล้วก็ธรรมะที่พระพุทธองค์ ทรงเน้น ก็คือความไม่ประมาท เพราะฉะนั้นเราจะไม่ประมาทได้ยังไงก็คือมีสติเพราะฉะนั้น สติกับความไม่ประมาทนี่ มาคู่กันเพราะนั้นพระพุทธองค์ทรงเน้นเกี่ยวกับเรื่องความไม่ประมาท แม้แต่ เรียกปัจฉิมพระโอวาทก็ยังเน้นเรื่อง ความไม่ประมาทนะเพราะนั้น ญาติโยมทุกท่านก็ได้ปฏิบัติธรรมด้วยการ ให้ทานรักษาศีลและ เจริญภาวนา เนี่ย เพราะฉะนั้นนักวิจัยที่ว่าปฏิบัติธรรมน้อยนี่ ก็คือ เขาถามไม่ตรงประเด็นนะเพราะนั้น สตินั้นสำคัญอย่างไร เขาบอกว่าสติเนี่ย เป็นต้นน้ำแล้วก็ปลายน้ำด้วย นะ ต้นน้ำยังไง เราจะทำอะไรทุกอย่างนี่ต้องมีสติ มีสติอย่างไร คือ การที่เราจะทำอะไรก็คือมีสติทุกขณะจิต นะ เพราะนั้นในขณะนี้เรามานั่งอยู่บนศาลามหาราช ถ้าเราไม่มีสติ นั่งอยู่นี่แต่จิตใจสติของเราเนี่ย ล่องลอยนี่ หลายคนนักเรียนหลายคน สติไปอยู่ที่โรงเรียนแล้วนะจิตไปอยู่ที่โรงเรียนแล้ว เพราะนั้น นี่เรียกว่าไม่มีสติเมื่อเราไม่มีสติ พลังแห่งสติมันก็ไม่เกิดเพราะนั้น เราจะเกิดสติพลังแห่งสติจะเกิดได้อย่างไรก็ด้วยการ ฝึกฝึกสติฝึกให้มีสติคือฝึกอยู่ประจำประจำฝึกให้เป็นคนมีสติ เราจะไม่หลงลืมเพราะนั้นเราฝึกบ่อยๆก็จะเกิดพลัง เนี่ยจะเกิดพลังเขาเรียกว่าสติพลัง พลังแห่งสติเนี่ยจะทำให้เกิดปัญญา นะเพราะนั้น โดยเฉพาะนักเรียน ถ้า เวลาที่คุณครูสอน มีสติอยู่เสมอ มีสติอยู่กับ คำที่ คุณครูสอนคุณครูแนะนำเนี่ย เมื่อเรามีสติอยู่ตรงนั้นแล้ว เราจะสามารถจำได้ เมื่อมีสติอยู่ตลอดนี่มันจะเกิดเป็นสติพลัง แล้วก็จำได้ สามารถ จำที่บาลีที่ยกขึ้นไว้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถ สามารถระลึกถึง สิ่งที่เคยทำคำที่เคยพูดไว้นานแล้วเนี่ยได้ อันนี้เรียกว่าพลังแห่งสตินะเพราะนั้น การที่คนเราเนี่ยบางคน อาจจะเห็นข่าวว่ามันมีรถวิ่งมาจะชนเนี่ย คนอยู่ในกลุ่มเนี่ยบางคนคนที่มีสติปุ๊บ กระโดดหลบทันนะ เพราะว่า อยู่กับปัจจุบันรู้ว่ารถจะวิ่งมาชนเนี่ยกระโดดหลบพุ่งเต็มที่แต่ว่าคนที่ไม่มีสติเป็นไง ไม่เคยเจริญสติ นึกไม่ได้ว่าจะต้องทำอะไร ยืนให้รถชนเฉยนะ อย่างนี้เรียกว่าคนไม่มีสติเพราะนั้นถ้าเราฝึกสติแล้วเนี่ยสติจะมีพลังนะ เพราะนั้นสติฝึกได้ สติจะทำให้เกิดปัญญา สติทำให้เกิดปัญญา เขาเรียกว่า เฉลียวฉลาดนะเพราะนั้นเฉลียวกับฉลาด มักจะไม่มาด้วยกันนะ มี เรื่องเล่าอยู่ ว่า นายเฉลียวเนี่ยในสมัย โบราณกาลนายเฉลียวกับนายฉลาด ฉลาดกับเฉลียวเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะ ก็ไปเรียนกับพระอาจารย์พระอาจารย์เป็นฤาษี เป็นฤาษีซึ่งอาศัยอยู่ในป่า ไปเรียนเมื่อเรียนจบวิทยายุทธ ก็จะกลับบ้านทีนี้ ฤาษีอยู่ในป่าระหว่างทางที่จะกลับบ้านเนี่ยชวนกันกลับบ้านเรียนจบแล้วกลับบ้านดีกว่า เพื่อจะได้ไปหาครอบครัว ไปหาพ่อหาแม่ ทีนี้ในระหว่างทางเนี่ยเดินทางกันมา สองคน เดินไปเจอ เจออะไรรู้ไหมเจอ ขี้ช้าง นายฉลาดก็บอกกันเลยเนี่ย ช้างแน่ๆ ช้างแน่ๆนายเฉลียวบอกว่าใช่ มันเป็นช้างแต่ว่ามันเป็นช้างตาบอดด้วย เฮ้ย ไอ้นายฉลาดบอกเอ๊ะไอ้นี่ มันจะเก่งมากไปแล้ว มันจะรู้ได้ไงว่าช้างตาบอด ตาบอดข้างนึงด้วยบอก นายเฉลียวบอกว่าช้างเนี่ยตาบอดข้างนึงด้วย เอาละนายฉลาดบอกเดี๋ยวจะหักหน้าให้ดู ถ้าตาไม่บอดมึงเสร็จแน่นะ ก็เดินกันต่อไปอีก ตามรอยช้างไปเพื่อให้รู้ว่าช้างตาบอดข้างหนึ่งจริงหรือเปล่า เมื่อเดินไปสักครู่หนึ่ง ก็เห็นรอย มีรอยน้ำแฉะแฉะอยู่หน่อยหนึ่ง นายฉลาดก็ พูดขึ้นอีกแสดงความฉลาดเนี่ย ต้องเป็นผู้หญิงเนี่ยต่อไปเดินต่อไปต้องเจอผู้หญิง เออนายเฉลียวบอกว่า เออเราก็ว่าต้องเป็นผู้หญิง และเป็นผู้หญิงท้องแก่ด้วย ไอ้นายฉลาดบอกว่า ไอ้เจ้าเฉลียวมันรู้ได้ยังไง แสดงว่าอาจารย์ของเราเนี่ย สอน สอนวิทยายุทธให้เราไม่ครบ ลำเอียงสอนแต่นายเฉลียว ไม่บอกเราในสิ่งที่เราไม่รู้ นายเฉลียวนายฉลาดก็เลย เป็นยังไง มันชักจะอวดเก่งไปแล้วไอ้เจ้าเฉลียวนี่นะ เดี๋ยวเถอะจะเอาให้หน้าดูเลย พอเดินไปอีกสักพักหนึ่ง ก็ไปเจอ ช้างตาบอดข้างเดียวจริงๆนายฉลาดนี่อึ้งเลยนะ ถึงกับอึ้งเลยว่าช้างตาบอดไอ้เจ้าเฉลียวมันรู้ได้ยังไง อ่าพอเดินไปอีกสักพักหนึ่งไปเจอ ผู้หญิงท้องแก่จริงๆเอาแล้ว ไอ้เจ้าเฉลียวมันรู้ได้ยังไง ไม่กลับแล้ววันนี้ไม่กลับบ้านแล้ว บอกนายเฉลียวไปหาอาจารย์กันก่อนอย่าเพิ่งกลับ แล้วไม่บอกด้วยว่าจะไปหาอาจารย์ทำไม นายฉลาดก็ชวนนายเฉลียวเดินกลับไปหาพระอาจารย์พระฤาษี เมื่อไปถึงปุ๊บถึงอาสมฤาษี นายฉลาดก็ต่อว่าอาจารย์ใหญ่เลย ลำเอียงสอนความรู้ให้แต่ไอ้นายเฉลียวไม่สอน กับผม เอา ไม่สอนยังไงไหนลองว่ามาสิอาจารย์ถามว่าไหนเองว่ามาสิว่า เราไม่สอนกันยังไงเอ้า ก็เดินระหว่างเดินที่เดินกลับบ้านเนี่ย ไอ้เจ้าเฉลียวเนี่ยไปเจอ มันก็รู้ว่าช้างตาบอดข้างหนึ่ง รู้ว่าหญิงท้องแก่ด้วย มันรู้ได้ไงอาจารย์ว่าไอ้ที่มันรู้น่ะ เราไม่เคยสอนเลย เองอยากจะรู้เองถามมันสิ ว่ามันรู้ได้ยังไงไอ้เจ้าเฉลียวเนี่ย ไอ้เจ้าฉลาดก็เลยถามเองรู้ได้ยังไง ว่าเป็นช้างตาบอด นายเฉลียวก็บอกว่า นี่แหละ เป็นผลของการฝึกสติมีสติอยู่เสมอ แต่สติ มีให้พิจารณาไงให้พิจารณาเราเห็น นะ กิ่งไม้มันหักหักเนี่ยนะ ช้างมันกินแสดงว่าช้างมันกินแล้วมันกินอยู่ข้างเดียวมันตาบอดข้างซ้าย มันก็กินแต่ข้างขวาเพราะนั้นเราจึงรู้ว่าไอ้ช้างตัวนี้มันตาบอดเพราะว่ามันกิน กิ่งไม้กินอะไรอยู่ข้างเดียว ข้างซ้ายนี่ เรียกว่า ไม่แหว่งเลย เนี่ยเราจึงรู้ว่า ช้างมันตาบอดข้างหนึ่ง อ้าวและเอ็งรู้ได้ยังไงว่าผู้หญิงท้องแก่ ไอ้ชาวเฉลียวก็บอกเอา ก็แกไม่ได้สังเกตหรือ ไอ้รอยแฉะๆที่เอ็งรู้ว่าเป็นฉี่ผู้หญิงน่ะ มันมีรอยฝ่ามืออยู่ด้วยสองฝ่ามือเนี่ย เพราะนั้นแสดงว่า ก่อนที่จะลุกเนี่ยหญิงคนนี้จะต้องเอาฝ่ามือยันกับพื้น แล้วคนที่จะยันพื้นเป็นคนที่มี ท้องใหญ่ท้องแก่ เราจึงรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงท้องแก่ นะ อันนี้ นายเฉลียวก็เฉลย นายฉลาดก็ อึ้งไปอีก อาจารย์ก็บอกแล้วว่าไม่ได้สอน แต่ว่าที่นายเฉลียวรู้เพราะว่า นายเฉลียวรู้จัก มีสติแล้วก็รู้จักพิจารณานะเพราะนั้น ในขณะนี้พระภิกษุสงฆ์ก็ทำภัตกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะ หากก็สรุปได้ว่า คนเราเนี่ยเมื่อมีสติอยู่แล้ว สติ มีพลังแล้วเมื่อเราฝึกสติอยู่ตลอดสติจะมีพลัง เมื่อสติมีพลังจะทำให้เกิดปัญญา เพราะนั้นผสมดัง พุทธภาษิต ที่ได้ยกไว้เป็นนิเขปบทเบื้องต้นนั้น ในท้ายที่สุดแห่งเทศนา เทศนาวสาเนในการที่สุดลงแห่งเทศนา ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขภละ อายุขอให้มีอายุยิ่งยืนนานวรรณะขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจและพละขอให้มีกำลังกายกำลังใจแข็งแรงคิดประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบ
เข้าวัดฟังธรรม
ประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ
ไหว้พระเช้าค่ำทำความดี
จงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จสมดังมโนรส
ภาวนา หาความสุขี
ทุกๆประการขอเจริญพร
สร้างบารม
เอวังีก็มีด้วยประการฉะนี
ไม่ให้หม่นหมอ้ง ทำใจ เป็นกลาง
เรียนเชิญผู้แทนนำปัจจัยถวายองค์แสดงธรรม
ปล่อยวางในสิ่งยึดครอง แจ่มใสในธรรมเรื่องรองเมื่อแสงสีทองได้ส่องใจ
สาธ
ฝึกภาวนาหาความสุขเย็น
ุ ก่อนที่พระคุณเจ้าจะอนุโมทนาเป็นภาษาบาลีขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญกุศลที่ได้ร่วมกันกระทำในวันนี้
กันเถิดนะ นี้โลกสับสน มายา กิเลสตัณหาพาให้วุ่นวา
ว่าตามนะครับ
ย
อิทังโน
ชีวิตเกิดมา ไม่ช้าก็แก่เจ็บตาย
ยาตินังโหตุ
รีบหาความสุขทางใจ
สุขิตาโหนตุ
ฝึกกันเอาไว้
ยาตาโย
จะได้ปล่อยวา
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล
ง ทุกลมหายใจ เข้าออกบอกใจ
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ให้รู้ ชีวิตเหลืออยู่ ทำดีมากพอหรือยัง
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ทบทวนผ่านมา กี่คราที่เคยพลาดพลั้ง
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
กี่คราวที่หวัง
คนที่เคยรู้จักและรักใคร่
สมดังใจไม่ บ้างไหม เข้าวัดฟังธรรมน้อมนำจิตใจ
ขอจงได้ในกุศลผลของฉัน
ให้ใสเย็น ทุกอย่างที่มีและที่เป็น
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวา
สร้างความลำเค็ญ ให้แค่ไหน ไม่นานก็หา
ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญ
ย สุดท้ายก็แค่เชื่อใจ มั่นคงนั้นคือความตายความหมายแห่ง
โยมตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ
สัจธรรม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา